สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมนต์การเมือง ที่ซึ่งการเมืองไม่ใช่แค่ข่าว แต่คือเกมอำนาจ และวันนี้เราจะพาคุณคุยกันเรื่องทำไมมหาอำนาจต้องแทรกแซงประเทศอื่น เมื่อพูดถึงคำว่าการแทรกแซง หลายคนมักนึกถึงการใช้กำลัง การรัฐประหาร หรือสงคราม แต่ในความเป็นจริง การแทรกแซงของมหาอำนาจมีได้หลายรูปแบบ ตั้งแต่การเมือง เศรษฐกิจ การทูต ไปจนถึงข้อมูลข่าวสาร และทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความโหดร้ายเป็นหลัก แต่เกิดจากเหตุผลเชิงอำนาจและผลประโยชน์ หัวใจของเรื่องนี้อยู่ที่ความไม่เท่าเทียมของอำนาจในระบบโลก โลกไม่ได้ประกอบด้วยประเทศที่มีอำนาจเท่ากันตั้งแต่ต้น บางประเทศมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ มีเทคโนโลยี มีอิทธิพลทางการทหาร และมีเครือข่ายพันธมิตร เมื่อประเทศใดมีอำนาจมากพอ การไม่ใช้มันเลย กลับกลายเป็นความเสี่ยงต่อผลประโยชน์ของตนเอง มหาอำนาจมองโลกผ่านเลนส์ของความมั่นคงและผลประโยชน์ระยะยาว ประเทศอื่นจึงไม่ใช่แค่เพื่อนบ้านหรือรัฐอิสระ แต่เป็นพื้นที่ที่อาจส่งผลต่อสมดุลอำนาจ หากประเทศหนึ่งเปลี่ยนข้าง เปลี่ยนนโยบาย หรือเปิดทางให้คู่แข่งเข้ามามีอิทธิพล มหาอำนาจย่อมมองว่านั่นคือภัยคุกคาม แม้จะไม่มีการยิงปืนแม้แต่นัดเดียว การแทรกแซงจึงมักเริ่มต้นจากการป้องกันมากกว่าการโจมตี ป้องกันไม่ให้คู่แข่งได้เปรียบ ป้องกันไม่ให้ทรัพยากรสำคัญหลุดมือ และป้องกันไม่ให้แนวคิดทางการเมืองที่เป็นภัยต่ออำนาจของตนแพร่กระจาย การแทรกแซงในนามของความมั่นคง จึงถูกทำให้ดูจำเป็น และชอบธรรมในสายตาของผู้มีอำนาจ ในหลายกรณี การแทรกแซงของมหาอำนาจไม่ได้มาในรูปของทหาร แต่มาในรูปของเงิน การลงทุน การคว่ำบาตรหรือเงื่อนไขทางเศรษฐกิจ ประเทศที่พึ่งพาตลาด เงินทุน หรือเทคโนโลยีจากมหาอำนาจ มักมีพื้นที่ในการตัดสินใจน้อยลงโดยไม่รู้ตัว การแทรกแซงแบบนี้เงียบกว่า แต่ทรงพลังและยาวนานกว่า อีกเหตุผลหนึ่งที่มหาอำนาจแทรกแซงคือการแข่งขันกันเอง มหาอำนาจไม่เคยอยู่ลำพังในโลก พวกเขามีคู่แข่งเสมอ และการแข่งขันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศของตนเอง แต่เกิดขึ้นในประเทศที่ 3 ประเทศเหล่านี้กลายเป็นสนามแข่งขันทางอิทธิพล โดยที่ประชาชนในประเทศนั้นอาจไม่ได้เลือกจะเป็นสนามตั้งแต่แรก การแทรกแซงยังมักถูกอธิบายด้วยถ้อยคำทางศีลธรรม ไม่ว่าจะเป็นการปกป้องประชาธิปไตย สิทธิมนุษยชน หรือเสถียรภาพ แต่ในความเป็นจริง ศีลธรรมมักทำหน้าที่เป็นภาษาที่ทำให้การใช้อำนาจดูยอมรับได้มากขึ้น มากกว่าจะเป็นแรงผลักดันหลักของการตัดสินใจ สำหรับประเทศขนาดเล็กหรือประเทศกำลังพัฒนา การแทรกแซงของมหาอำนาจมักเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยาก ไม่ว่าจะเลือกข้าง หรือพยายามวางตัวเป็นกลาง ทุกทางเลือกล้วนมีต้นทุน การไม่เข้าใจเกมนี้อาจทำให้ประเทศตกอยู่ในสถานะที่ถูกกำหนดอนาคตโดยผู้อื่น มากกว่าประชาชนของตนเอง ท้ายที่สุด มหาอำนาจแทรกแซงประเทศอื่น ไม่ใช่เพราะต้องการควบคุมโลกทั้งหมด แต่เพราะพวกเขาไม่สามารถปล่อยให้โลกเปลี่ยนไปในทิศทางที่กระทบอำนาจของตนได้ อำนาจที่ไม่ถูกใช้คืออำนาจที่กำลังเสื่อม และในระบบโลกที่แข่งขันกันอย่างต่อเนื่อง การไม่แทรกแซงอาจถูกมองว่าอันตรายพอๆกับการแทรกแซงเอง และนี่คือเรื่องราวจากช่องมนต์การเมือง หากคุณอยากมองการเมืองให้ลึกกว่าข่าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ